สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเลโอนาร์โด ดาวินชี แต่ว่าส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่ภาพโมนาลิซาใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วเขามีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของมนุษย์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาจริง ๆ เรามีข้อมูลน่าสนใจเยอะเลยครับ ลองมาเจาะลึกกันดูว่าทำไมเขายังเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆจนวันนี้ เขาเกิดปี 1452 ถึงจะเป็นลูกนอกสมรส แต่ได้โอกาสดีมากเลยนะ ไปฝึกงานกับอันเดรีย เดลแวโรกิโอศิลปินดังที่ฟลอเรนซ์ ตอนนั้นเขาคงไม่ได้เรียนแค่วาดรูปอย่างเดียวแน่
ใช่ค่ะ คือการฝึกงานกับ Verrocchio นี่สำคัญมาก เขาไม่ได้สอนแค่วาดภาพนะคะ แต่มีทั้งวาดเส้น ลงสี ปั้น แกะสลักงานโลหะต่างๆ ด้วย แบบว่าครบเครื่องเรื่องศิลปะเลย
ๆอ๋อครับครับ
ซึ่งมันเป็นพื้นฐานสำคัญของเขามากๆ ผลงานแรก ๆ ที่ลงวันที่ไว้ก็เป็นภาพสเกจทิวทัศน์ปี 1473 แต่ที่น่าสนใจคือ แม้จะอยู่ในวงการศิลปะ แต่สมุดบันทึกส่วนตัวของเขาเนี่ย ก็มีเรื่องอื่น ๆ แล้วนะ พวกกลไกเรื่องธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่ยังหนุ่ม ๆ เลยค่ะ
โหนั่นสิครับ แสดงว่าความสนใจหลาย ๆ เนี่ยมีมาแต่แรกเลย แล้วช่วงที่ไปมิลานล่ะครับ เห็นว่านานเหมือนกันตั้ง 17 ปี
ค่ะ ช่วงมิลานนี่สำคัญมาก เริ่มประมาณปี 1482 เขาไปทำงานให้ลูโดวิโกสฟอร์ซาแน่นอนว่าก็มีงานศิลปะชิ้นเอกอย่างพระแม่มารีแห่งภูผา หรือภาพดังมาก ๆ อาหารค่ำมื้อสุดท้าย
ภาพนั้นรายละเอียดสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งกายวิภาค ทั้งอารมณ์บนใบหน้า คือมันสะท้อนว่าเขาศึกษาเรื่องพวกนี้มาเยอะ แต่อีกอย่างที่แบบพลาดไม่ได้เลยคือ สมุดบันทึกช่วงนี้ มันเต็มไปด้วยไอเดียด้านวิศวกรรม วิทยาศาสตร์ที่แบบล้ำยุคมากๆ จริง ๆ ค่ะ
ล้ำยุค ล้ำขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
โห มีเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่แบบสะพานเคลื่อนที่ได้ อาวุธแปลก ๆ ไปจนถึงสิ่งที่คนยุคนั้นอาจจะคิดไม่ถึงเลย อย่างพวกเครื่องจักรกลที่บินได้ ผู้แบบร่างเฮลิคอปเตอร์ หรือแนวคิดเรื่องชุดดำน้ำ เรือดำน้ำก็มี
เฮลิคอปเตอร์เลยเหรอครับ ในศตวรรษที่ 15 เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ลองนึกดูสิคะ มันคือจินตนาการบวกกับความเข้าใจเรื่องกลศาสตร์ที่แบบก้าวหน้าไปไกลมาก
โอ้โห แค่คิดตามก็น่าทึ่งแล้วจริง ๆ ครับ พอกลับมาฟลอเรนซ์รอบ 2 ประมาณปี 1500 คราวนี้ก็ถึงคิวของภาพที่อาจจะดังที่สุดในโลกเลย โมนาลิซาสินะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นแหละที่เขาเริ่มวาดโมนาลิซาซึ่งก็ใช้เวลาวาดนานอยู่นะคะ ว่ากันว่าอาจจะ 3 ปีหรือบางทีอาจจะนานกว่านั้นอีก ไม่ใช่แค่เก็บรายละเอียดนะ แต่เขาทดลองเทคนิคใหม่ด้วยที่เรียกว่าสฟูมาโตที่ทำให้ภาพมันดูนุ่มๆ มีมิติ
อ๋อ เทคนิคควันควันเบลอๆนั่นเอง
ประมาณนั้นค่ะ แต่ช่วงนี้เขาก็ไม่ได้วาดรูปอย่างเดียวนะ ยังคงหมกมุ่นเรื่องกายวิภาค คือศึกษาจริงจังมากถึงขั้นชำแหละศพเลย เพื่อจะเข้าใจกล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็ศึกษาเรื่องการบินของนกด้วยค่ะ เอาไปออกแบบเครื่องร่อน
โอ้โห ไม่หยุดจริง ๆ ความสนใจหลากหลายมาก แล้วช่วงท้ายๆของชีวิตล่ะครับ เป็นยังไงต่อ
เขากลับไปมิลานอีกรอบหนึ่ง และสุดท้ายปี 1516 พระเจ้าฟรองซัวที่หนึ่งของฝรั่งเศส ก็เชิญไปให้ตำแหน่งใหญ่เลยค่ะ จิตรกร สถาปนิก และวิศวกรเอกประจำราชสำนัก
ถือเป็นเกียรติสูงสุดเลยนะครับ ใช่
ค่ะ ที่ฝรั่งเศสนี่ถึงจะวาดรูปน้อยลง แต่ก็ยังทำงานด้านวิทยาศาสตร์ ออกแบบนู่นนี่ มีผลงานท้ายๆที่น่าทึ่งมากคือ สิงโตกลไกที่มันเดินได้แล้วก็เปิดอกออกมาเป็นดอกลิลลี่สัญลักษณ์ฝรั่งเศส
สิงโตกลไก โห ทำได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิคะ น่าเสียดายที่ไม่เหลือมาถึงเรา เขาเสียชีวิตที่ฝรั่งเศสปี 1519 ค่ะ
ถึงจะมีภาพวาดที่เสร็จสมบูรณ์จริง ๆ ไม่ถึง 20 ภาพ แต่ทุกภาพนี่คือแบบไอคอนของโลกไปแล้ว ทั้งโมนาลิซาอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ชายวิตรูเวียน หรือสตรีกับนกเออร์มิน
ถูกต้องเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนภาพคือภาพรวมความเป็นเลโอนาร์โดจริง ๆ เขาไม่ใช่แค่จิตรกร แต่เป็นนักสังเกต นักทดลอง นักประดิษฐ์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ สมุดบันทึกเขาเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดเลย เป็นพันๆหน้าแสดงถึงความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุด ตั้งแต่กายวิภาคที่ละเอียดมากๆ การออกแบบเครื่องจักร ไปจนถึงศึกษาการไหลของน้ำ พืช สัตว์ ธรณีวิทยา เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันได้แบบน่าทึ่งมากค่ะ
สรุปก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนของอัจฉริยะรอบด้านจริง ๆ ความใฝ่รู้ที่ไม่จำกัดขอบเขตของเขาเนี่ยสร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ไว้ในหลายวงการมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ คือในโลกยุคนี้ที่เรามุ่งเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางกันมากๆ ความสามารถแบบดาวินชีที่มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์ต่างๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย มันยังคงมีคุณค่า หรือว่าสร้างความได้เปรียบอะไรในโลกปัจจุบัน ได้อีกไหมหรืออย่างไรคะ